ไอ้เจี๊ยบทำอะไรวะ
ไอพี่ฟอน
เข้าใจแล้วว่า
อันนี้ตลาด
กล้อง
ไอ้อันนี้ อันนี้ถนนหลักของชะแง้วเนาะเมื่อกี้ไม่รู้เราอัดวิดีโอแล้วมันแบบว่าให้เราขึ้นขึ้นให้เราลบข้อมูลอะไม่รู้มันมันจะอัดติดเปล่า นี่เราเลยมาอัดใหม่ อันนี้ อันนี้คือ เอ่อโรงหนังชะแง้วอะเนาะสมัยก่อนเป็นโรงงิ้วอะเนาะแต่ก่อนนี้เราก็เคยเข้ามานะโรงหนังเนี้ยมันเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆเพชรไอ้ละเหมือนเพชรรามาเหมือนโรงหนังเพชรรามาเมืองชลนั่นแหละตรงเนี้ยแต่ก่อนนี้ตรงเนี้ยแต่ก่อนนี้ไปตรงเนี้ยมันจะเป็นในเนี่ยอะไร
กลางคืนมันก็สวยอยู่
อะไรวะไอ้โรงโรงแป้งอ่ะโรงแป้งโรงมันอ่ะ ตากมันอ่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นลานตากมันโรงแป้งลานตากมันอ่ะเราจำได้
แต่กลางคืนมันจะ
อันนี้เป็นประตูเข้าไปตลาดชะเง้วจะมีหลายซอยเนาะถนนอันนี้เนี่ยถนนเนี้ยเราเคยมีเพื่อนอยู่ทางทางด้านซ้ายมืออ่ะมีเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนเราอยู่ซ้ายมืออ่ะ
อ่าก็เนี่ย
คือเขาจะมีเอ่อน้องชายน้องสาวอ่ะเพื่อนผู้ชายนะแล้วมันก็สนิทกับน้องชายเราด้วย แล้วก็สนิทกับเราด้วย เพื่อนผู้ชาย
ร้อย
พากันไปเก็บมันที่ตกกันนะที่เขาเขาเขาเนี่ยอะไรแล้วไร่มันเขาเก็บตกตกอ่ะเวลารถบรรทุกเออสิบล้อมันขนขนขนมันใช่ไหม
อยู่ในไทย
ที่ขุดมาจากเอ่อ
ไอ้เวอร์ชัน global สามหมื่น
ไร่มันอ่ะ แล้วมันก็จะตกเวลามันทุกมันก็แบบว่ามันจะมีร่องๆแล้วก็หล่นมาข้างๆข้างๆกระบะไอ้รถสิบล้อนะที่เราก็ไปเก็บกันแล้วก็เอามาตากไปขาย เนี่ยเพื่อนเราจำไม่ได้แล้วบ้านไหนซอยนี้แหละ
กลับทางเดิมใช่ไหมหรือว่ากลับทางไหน
ไปตรงนี้พี่จอร์ดไปตรงนู้นสิพี่จอร์ดเนี่ยไปตรงนู้นอ่ะเดินไปตรงนู้นอ่ะ
เดินไปไหมอ่ะ
ไปได้เหรอ
ไม่มันก็ไม่มีของขายแหละมันจะมีของขายจะซอยเนี้ยมันจะมีของขายจะซอยนี่ไงไม่แต่ว่าไปไปทางนู้นมันก็เลี้ยวได้ไม่ไปทางนี้ก็เลี้ยวได้จะกลับเลยเหรอ
ไม่เรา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 กลับตลาดเดิมป่ะเหรอหรือว่า
ไม่ตรงนี้ตรงนี้มันทะลุได้ทะลุโรงเรียนได้เออทะลุทะลุโรงเรียนได้ไม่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 กลับไปซื้อของเหรอไม่กลับไปซื้อของเหรอพี่จอร์ด
ไม่แล้วตรงนั้นมีอะไรล่ะ
ซอยนู้นเลยนะ
นะซอยตรงนู้นไม่มีอะไรเปล่า
แต่ว่าเอาร่ามันบังคับมา
ซอยตรงนู้นไม่มีอะไรพี่เจี๊ยบ
ซอยมันเป็นแบบ
มันแค่มีตรงนี้แหละ
แอลไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่เกิดเดินซอยตรงนู้นน่ะมันก็เลี้ยวลงมาแล้วก็เข้าตลาดได้ใหม่
แต่ซอยนี้ไม่มีคนเดินไงแม่ก็กลับทางเดิมดีกว่า
ไม่เคยเดินเหรอโอเค
จะไปทำไมอ่ะไม่ไม่ได้อยากเห็นจ๋าไม่อยากเห็นจ๋าบรรยากาศ
ไม่กะกะจะไป ไม่กะจะไปดูบ้านเพื่อนจ๋าไงบ้านเพื่อนจ๋าอยู่แถวเนี้ยซอยเนี้ยแต่จำไม่ได้หรอกจริงๆก็อยากเข้าไปบ้านอาโกอ่ะไม่รู้บ้านอาโกหลังไหนไม่รู้
แสงให้น้อยลงใช่ปะ
เดี๋ยวก็อยู่มาแค่แค่ปีเดียวเนาะ แล้ว ก็อืม ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านมาไปโรงเรียนแล้วก็กลับมากินเอ่อเจี๋ยมวยเจี๋ยมวยตอนกลางวัน โกให้มากินให้มาเจี๋ยมวยกลางวัน มากินข้าวต้มกลางวัน กลางคืนก็ ไปเที่ยวกัน กับเพื่อน
ฮัลโหลค่ะ
เพื่อนมาซ้อม
เสียงตามสายตลาดชุมชนจีนท่าแง้วนะคะ ขอต้อนรับนะคะคณะดูงานนะคะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะที่
งานสุรินทร์มาสุรินทร์
แวะมาเยี่ยมชมตลาดของเรา